อ๋อกิมจู <laughs> เป็นพันธุ์กิมจู แล้วก็ทำอันนี้ใหม่ด้วย
อะไรนะ
มา อ๋อมีมีมีขายกบด้วย
ขายหมดแล้ว
อ๋อ แล้วยายไปขายที่ไหนอะตาไปขายที่ไหนกบ
เขามาเอาเอง
คนจากที่ไหนมาเอา
คนเจ้าของลูกกบนั่นแหละ
อ๋อเขารับซื้อเองเลย
รับซื้อแต่มันซื้อถูกอย่างขี้เกียจเลี้ยง
อ๋อ อันนี้อันนี้บ่อกบด้วยเปล่า
แต่ก่อนนั้นเลี้ยงกบอันนี้เลี้ยงปลา
อันนี้หันมาเลี้ยงปลาแล้ว
อืม
บุตรบอกอันนี้สวยนะ
ไว้ดิ
ตาเลี้ยงปลาอะไรในนี้
ปลาดุกเพิ่งเลี้ยงเพิ่งใส่เมื่อวานนี้ห้าร้อย
อ๋อ ฮะเพิ่งใส่ห้าร้อยตัว
อืม
โอ้
<laughs>
แต่ปลาดุกก็ก็โตเร็วเหมือนกันนะครับ
เดี๋ยวว่าจะไปหาซื้อปลาอะไรนะปลากรด
ปลากรด
เออไอ เนื้อแน่นๆนะ
โอ้ แล้วมีที่นั่งดูตรงนี้ด้วย
อ๋อนั่งเขานั่งดูเล่นเกมเล่นอะไร
<laughs> อ๋อ
ร้านอืม
แล้วไก่มีเยอะไหม
ขายหมดแล้วเหลือ
อ๋อขายหมดแล้ว
เหลือเหลือไม่เท่าไหร่หรอกครับเหลืออยู่ประมาณยี่สิบตัวมั้ง
แต่โรงเรือนอูทำสวยมากเลยครับเนี่ย
ไหน
เนี่ยโรงเรือนไก่เนี่ยโรงเล้าไก่เนี่ย
อ๋อเราไก่ทำสวยดิ
ตาทำเองหรือเปล่า
ทำเอง
โอ้โห ยกสูงแบบนี้ครับสวยครับ ตาบอกว่าขายไปหมดแล้ว แล้วส้มนี่กินได้หรือเปล่า
กินกินได้แต่ไม่ เปรี้ยว
อ๋อมันออกเปรี้ยว
เปรี้ยวมันเปรี้ยวมันฝาดฝาดยังไงก็ไม่รู้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยอ่ะ
ไม่รู้พันธุ์อะไรนะลูกแต่ลูกเยอะนะ
รู้ลูกเยอะ
นี่ครับ บอกตาบอกว่ากินไม่ได้นะ เพราะว่ามันออกฝาดฝาดเปรี้ยวๆอ่ะ โอ้นี่ น่าจะโดนหมากินนะครับนี่ เนี่ยฝรั่งห่อแบบนี้เลยนะครับ นี่ ข้างในมีกระดาษด้วยหรือเปล่าครับนี่ เอาใส่กระดาษด้วยเนาะ ฝรั่งกิมจูนะครับ ก็ปกติก็อยู่บ้านก็เลี้ยงวัวเลี้ยงวัวด้วยใช่ไหมอันนี้วัวตาเนาะ แล้วตรงนี้ก็เป็นบ่อปลา โอ้ตาซื้อกระชังนี้เท่าไหร่เนี่ย ฮะ เจ็ดร้อยห้าสิบไปซื้อที่ไหน ร้านโย วันนี้ปลาดุก คือที่ต้องมุงสแลนไว้ข้างข้างบนนี้ก็คือการกันนกใช่ไหม
กันแดดกันหนก
อ๋อกันแดดด้วยกันนกด้วย
กันแดดด้วย
ตรงนี้กี่ร้อยตัวครับ
ห้าร้อยเขาขโมยหมดเหลือแค่นี้แหละ
ฮะใครขโมย
ไม่รู้
อ้าว ยี่มีคนมาขโมยด้วยนะ
ไม่ใช่สิ
เย่
นี่แกก็ว่าเหลือห้าร้อยไปนี่ ไม่ถึง
ไม่ถึงหรอกนี่
ก็นั่นแหละเขาขโมยหมดอ่ะ
จะถึงร้อยหรือเปล่าเนาะ ตาบอกว่าเขาขโมยครับไม่รู้ใครมาขโมยโอ้ใครนี่โจรกระจอกแท้มันขโมยปลา
ไม่รู้ เปิดตรงนั้นเนี่ยเปิดตรงนั้นเอียงมาเนี่ยวันฝนครั้งสุดท้ายอ่ะฝนแรงอ่ะวันนั้นเลย
กระชังโอ้นี่ยาวเท่าไหร่เนาะนี่
ห้าเมตร
ห้าเมต
กว้างสามยาวห้า
ร กว้างสามยาวห้า
อืม
เจ็ดร้อยบาท
เจ็ดร้อยห้าสิบ
เจ็ดร้อยห้าสิบบาทร้านโย
ไอ้สองสามร้อยก็มี สามร้อยห้าสิบอะไรก็มีนี่
โอ้
เล็กๆครึ่งดอกครึ่งสองสามอ่ะ
ผมกำลังคิดอยากได้แบบนี้มาเลี้ยงเหมือนกันนะเนี่ย
อืมก็เอาแต่ซื้อมาซื้อใหญ่เกินไปมัน ลำบากซื้อเล็กๆดีกว่า ละล้างละอะไรมันถูมันสบายเออ
อ๋อ อันนี้อันนี้เวลาล้างตาก็เข้าไปข้างใน
ต้องเข้าไปเข้าไปถู
แต่แต่ผ้าใบเหมือนจะหนานะ
นะ
เนี่ยครับเหมือนจะหนานะครับ โอ้เสียดายนะครับนี่ ลงปลาไปดูของตาอ้ำวันนั้นก็ กระชังเล็กกว่านี้ครับ เขาใส่ได้เป็นพันนะครับ
เดี๋ยว
ครับ
อันนี้ทั้งหมดอันนี้อันนี้ปลากลุ่มเขาเอามาเลี้ยง
อ๋อปลากลุ่ม
เออปลากลุ่ม
เวลาถ่ายน้ำก็แกะเชือกออกเนาะ
แกะเชือกตรงมุมนั่นแหละ นี่แกะเชือกได้
อ๋อครับมีเชือกครับนั่นอยู่ฝั่งนู้นนะครับ
อืมข้างนู้น
แกะออกแล้วก็ลด
แกะสองอันก็
ลดอันนี้ลงมาให้น้ำมันออก
น้ำลดอันนี้ลงมาก็ไห้ลคู่แป๊บเดียว
โอ ครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปดูเล้าไก่แป๊บหนึ่งเนาะ
ถึงสิบนาทีหรอก ดูดิ
ตาก็ขายไปหมดแล้ว คือผมมานี่ก็มามาผ่านมาตรงนี้หลายครั้งแล้วก็ ไม่ค่อยได้เข้ามานะครับ เห็นยาอยู่หน้าบ้านก็เลยเข้ามา
เหรอ
ครับ ถ้าไม่มีใครอยู่ก็ไม่กล้าเข้า
ว้าว
นี่ครับเล้าไก่ยกสูงแบบนี้สวยนะครับ
ทำเดี๋ยวมันเล็กเกินไปถ้ายาวกว่านี้หน่อยสวยเวลา เลี้ยง
โอ้ตานี่เสาก็ทำจากไม้ไผ่นะ
ไม้ไผ่ ของไม้ไผ่หมดอย่างนี้
นี่ไข่ตก ไข่ก็ตกเสียหมดแล้วมั้งไข่เนี่ย
ไหนนะ ไผ่เหรอ
ครับ เนี่ยอยู่ใกล้เสาเนี่ย
นี่
จริง
โอ้ ไข่มันรู้อะไรต่ออะไรต่อไก่มันไข่ไข่มั่ว
อืม
สองสามเดียวนี้มันไม่ค่อยได้หรอก
พันพันยู จริงนะ